เมื่อโรงไฟฟ้าสร้างเสร็จเนี่ยจะมีกองทุนพัฒนารอบโรงไฟฟ้า ซึ่งบริหารโดยไตรภาคีนะครับก็มีภาครัฐ ตัวแทนชุมชนนะฮะแล้วก็ตัวแทนจากโรงไฟฟ้าเข้ามาดูแลร่วมกันซึ่งกองทุนตรงนี้ชาวบ้านสามารถเสนอโครงการไปพัฒนาคุณภาพชีวิตสิ่งแวดล้อมตรงนี้ให้เกิดขึ้นได้อันนี้ก็คือในเรื่องของ ความมั่นใจที่กฎหมายกำหนดไว้แล้ว ครับในการออกแบบโรงไฟฟ้าเทพานะครับก็ได้แบ่งพื้นที่ไว้สองส่วนส่วนหนึ่งก็คือตัวโรงไฟฟ้านะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะแบ่งเป็นพื้นที่เปิดพื้นที่เปิดสาธารณะสำหรับชาวบ้านหรือบุคคลทั่วไปเนี่ยเข้าไปใช้สอยหรือก็เป็นเรื่องนันทนาการเช่นมีสวนพักผ่อนหรือสวนน้ำตามที่ได้คุยหรือได้รับความเห็นชอบกับชาวบ้านว่าจะทำตรงนั้นนะครับซึ่งในส่วนที่เป็นเปิดให้ ชาวบ้านทั่วไปเนี่ยก็จะเปิดให้บริการกับชาวบ้านได้เข้าไปใช้งานแต่ในส่วนของตัวโรงไฟฟ้าเนี่ยบางส่วนเป็นพื้นที่ต้องรักษาความปลอดภัยนะครับก็ต้องเอ่อเป็นพื้นที่ที่สงวนนิดนึงแต่สามารถเปิดให้ชาวบ้านหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้าไปดูการเดินเครื่องโรงไฟฟ้าของกฟผ.ได้ตลอดเวลานะครับ ครับก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณชาวเทพานะครับที่ให้ความเข้าใจและให้การสนับสนุนโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินเทพามาตลอด สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับ อันที่สอง ก็อยากให้ความมั่นใจว่ากฟผ.จะสร้างด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับอันที่สามกฟผ.จะดูแลชุมชนโดยเฉพาะเรื่องการพัฒนาคุณภาพ ชีวิตแล้วก็ดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะว่ากฟผ.ก็มี คติว่า จะผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทยครับ
มีมีจริงเลยครับใช้ ต่างประเทศเนี่ยใช้มาแล้วเป็นสิบปีนะครับสิบปีที่เราเคยพาสื่อมวลชนพาชุมชนหรือพาผู้ที่เกี่ยวข้องนะฮะพาไปดูที่ต่างประเทศเนี่ย ก็ใช้ไปดูที่ไม่ว่าจะเป็นที่ญี่ปุ่นหรือที่เยอรมันหรือแม้กระทั่งที่เกาหลีหรือแม้กระทั่งที่มาเลเซียเนี่ยครับก็ใช้เทคโนโลยีถ่านหินสะอาดทั้งนั้นแหละครับมีมาตรฐานถือว่าสูงมากนะครับเทียบเทียบกับโรงไฟฟ้าถ่านหินที่มีอยู่ในไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่ บี แอล ซี พี หรือเกโกวันเนี่ยมาตรฐานของเราที่กำลังจะสร้างเนี่ยดีกว่านะดีดีดีกว่าเขานะครับเพราะว่าอันเก่าเนี่ยก็เหมือนเขาใช้เทคโนโลยีเก่าส่วนอันใหม่เนี่ยเราก็สามารถเลือกได้เราจะเทคโนโลยีที่ดีที่สุดเท่าที่ไม่มีปัญหาเพราะไม่อยากให้ชุมชนอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังเสมอว่า เวลามาก็ต้อง มาโรยฟ้ามาอยู่ก็ต้องชุมชนต้องพัฒนาแล้วก็มีคุณภาพชีวิตดีกว่าเดิมคือไม่ใช่มาแล้วแย่กว่าเดิมจะมาสร้างทำไมนะครับ
ครับสำหรับ แผนใน พี ดี พี นะฮะตัวแผน พี ดี พี เองเนี่ยถ้าเราแยกส่วนเราก็จะมองเห็นว่า ส่วนหนึ่งจะเป็นโรงไฟฟ้าที่ต้องสร้างขึ้นในภาคใต้นะครับ ถามว่าทำไมรัฐถึงมองอย่างนั้นเพราะรัฐเขาก็ต้องมองว่าในภาคใต้เองเนี่ยความต้องการไฟฟ้าทางภาคใต้เพิ่มขึ้นโดยตลอด ทีนี้ถ้าเราเทียบความต้องการไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นเนี่ยกับภาคอื่นๆเนี่ย ปรากฏว่าภาคใต้เพิ่มในเปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่า สูงกว่า ทีนี้หลังจากมองเห็นตรงนี้แล้วเนี่ยรัฐเขาก็มองว่าเฮ้ยโรงไฟฟ้าอะไรล่ะที่จะมาสร้างที่ภาคใต้ได้บ้างนะเขามองทุกประเภทนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นถ่านหินไม่ว่าจะเป็นพลังงานหมุนเวียน อยากจะเรียนอย่างนี้ตอนนี้ ตัวกระบี่นี่ก็ค่อนข้างจะชัดนะว่าจะต้องล่าช้าแน่นะรอความชัดเจนของชุมชนแล้วก็ทางรัฐ จะยังไงจะเดินต่อยังไงนะครับแต่สำหรับเทพา ในลึกๆจากที่ผมได้สัมผัสนะสัมผัสกับชุมชนเนี่ยก็รู้สึกดีใจนะชุมชน ที่เป็นท้องถิ่นจริงๆเนี่ย เห็นด้วย เพียงแต่เสียงของชุมชนจะทำอย่างไรจะสะท้อนให้กับทางภาครัฐให้เห็นว่า เฮ้ยเขาเอาแน่นะกฟผ.เองเนี่ยอย่างที่บอกเรามองแล้วว่าพื้นที่นี้มีศักยภาพ ถ้าชุมชน ร่วมร่วมกันสนับสนุนกฟผ.เดินตามไปด้วยกันณวันนั้นก็คือหมายปีที่คาดว่าโรงไฟฟ้านี้จะเข้าในระบบเนี่ยประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็น่าจะสำเร็จแล้ว นะสำเร็จก็เป็นไปตามแผนแต่ถามว่ามันอาจจะดีเลย์ได้ไหม อาจจะได้ไม่เยอะเพราะว่า ปีหน้าก็เป็นปีที่น่าจะเป็นปีที่ตัดสินใจให้ได้ว่าโครงการนี้จะเอาจะไปยังไงนะ